โอเค สวัสดีเด็กๆทุกท่านที่กำลังรอ tier list 9.7 อยู่ณตอนนี้ ซึ่งณที่กำลังอัดคลิปอยู่ก็ตอนนี้ 9.8 กำลังจะมาแล้วนะ ซึ่ง ผมลืมอัดคลิป <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบ long take ไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ว่าทำ tier list เรียบร้อยแล้ว บวกกับที่ว่าประเด็นหลักเรื่องของ OB ด้วยที่แบบว่า มันมีการปรับ tier list นิดหน่อยเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวอธิบายพร้อมกันนะครับผม จากที่มีคอมเมนต์มีคนบอกว่า พี่ ช่วยบอก tier ต่างด้วยว่ามันมีอะไรบ้างอะไรมาเนี่ย เพราะว่าบางคนแบบตามไม่ทันอะไรแบบนี้ก็โอเค ได้เลยก็ไม่มีปัญหาเลยครับผมก็ บอกให้นิดหน่อยก็ได้ผมเป็น guideline เนาะ ก็ tier list นี้เหมือนเดิมนะผมก็คือ เกณฑ์หลักๆเลยคือเราจะมองที่มือใหม่ก่อนนะผมซึ่งเกณฑ์หลักๆก็คือหนึ่งเรื่องของความคุ้มค่าของตัวละคร2คือการใช้งานที่หลากหลายนะครับผมอะไรมานี้นะครับ ก็ จะเน้นย้ำไอ้2กฎนี้เสมอนะครับผม ซึ่งจะมี tier ดังต่อไปนี้นะครับผม ควรปั้นนะผมก็แน่นอนนะผมก็คือเป็นตัวช่วงแรกๆที่สามารถควรปั้นได้นะครับผม พอใช้งานได้คือเป็นตัวละครที่ยังโอเคอยู่ แต่ว่าอาจจะแบบ ไปโฟกัสที่ควรปั้นก่อนอะไรมานี้ผม เก่งแต่แพงก็คือมันเก่งแหละ แต่มันแพงนะผมก็ อาจจะแบบว่าโอเค เก็บงบให้พอดีพอดีก่อนนะผม PVP ก็ไทม์ไลน์นะผม แล้วก็สามารถเล่น OB ได้นะผม OB คือตัวละครที่สามารถเล่นได้แค่ OB เท่านั้นนะครับผมณตอนนี้เนาะ ต้องมียูนิฟอร์มเทศกาลก็คือตัวละครตัวนั้นอ่ะจะไม่เก่งเลยถ้าคุณไม่ได้ซื้อยูนิฟอร์มเทศกาลไว้นะครับผม lead sup แนะนำก็เป็น lead sup ที่แบบว่าสามารถเล่นได้ OR เลยกับทุกตัวละครอะไรประมาณนี้ครับผมเงื่อนไขน้อยพูดง่ายนะครับผม ส่วน lead sup เฉพาะทางคือเป็น lead sup ที่แบบว่า มันได้แค่เฉพาะบางเงื่อนไขอะไรประมาณนี้ครับผม มาพูดเลยแล้วกันเนาะ ตัวละครใหม่จะมีประมาณ ไม่รู้ว่ากี่ตัวจะไม่ได้แล้ว แต่ว่าที่ list มาตัวละครที่แบบว่าติด tier list อะ จะมีแค่ประมาณ4ตัว ตอนแรกให้3แต่เนี่ยให้4นะผม เอา tier ตัวเนาะ ตัวแรกคือเรเชลซัมเมอร์นะผมเรเชลซัมเมอร์เป็นตัวละครที่ เก่งพอควรนะผม แต่ว่ามันแพงนะผม เพราะว่าด้วยความที่ว่า มันขายแค่ในแพ็ค deluxe 7,700 เนาะ ซึ่งมันถือว่าแพงมากๆผม 7,700 คริสตัลแหละพูดง่ายนะครับผม ซึ่งมันแพงมากก็ เลยคิดว่าอาจจะแบบว่ามือใหม่อาจจะแบบว่าเก็บเพชรยากนิดนึง แต่ว่าความคุ้มค่าต่างถือว่าโอเคเลยครับผม damage ดี เป็นตัวละครเวล70 ที่แรงที่สุดแล้วมั้งนะครับผมสำหรับผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคนะครับผมเล่น โหมดหลักๆคือมันจะสามารถเล่น ABX ได้ บอสได้บางด่านนะครับผม แล้วก็ ABL จริงๆอ่ะสูสีกับโลกเลยนะครับผม ไม่ถึงขั้นสูสีมากหรอกแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะมันก็สามารถแก้ มันสามารถแบบคนที่แบบไม่มีโลกอ่ะสามารถใช้งานได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนที่ ไหนๆก็ใกล้ๆกันแล้ว ไหนๆก็ใกล้ๆกันแล้วก็อ่ะต่อเลยที่ Mystique นะครับผม Mystique ก็ตัวละครเนี้ยแน่นอนครับผมก็เป็นตัวละคร 2005 นะครับผมมี reform เนาะ ซึ่ง มันแพง เหมือนเดิมเลยมันแพงนะครับผมแต่ถามว่าเก่งไหม เท่าที่ลองมาณตอนนี้โหมดที่สามารถเล่นได้คือ ABX เท่านั้นนะผมซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยนะครับผมก็เลยคิดว่าอยู่ในโหมดของเก่งแต่แพงแต่สามารถแบบใครที่แบบไม่มีจริงก็ซื้อได้นะครับผม หรือใครไม่มีจริงก็แบบสามารถแก้ขัดด้วย Green Goblin ได้ครับผมแต่ว่าถ้าแบบว่าตาม meta ABX เนาะก็ควรจะเล่น Mystique แทนนะครับ
มันน่าเก่าออกซิเจน
อีกตัวหนึ่งนะผม tier 4เหมือนกันลืมบอกไปไอ้เจ้า Mystique เป็น tier 4นะ ส่วน tier 4ตัวหนึ่งที่มาหมาดๆนะผมก็คือ มันชื่ออะไรนะ <laughs> แป๊บนึงสมอง blank Goblin Queen อ่ะผมเรียก Goblin Queen แล้วกัน Goblin Queen นะผม Goblin Queen ตัวละครนี้ tier 4เอา จริงๆไม่ต้องถึง tier 4ได้เวล80อะผมถือว่าเก่งแล้วนะ เป็นตัวละคร PVP ที่สามารถเล่น PVP ได้ นะผม แต่เงื่อนไขคือเขาต้องมี Artifact ถึงจะมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะซึ่งตัวละครเนี้ย PVP เก่งมากนะครับผม สามารถตบจีนเกรย์ได้นะครับผมตบกอได้นะครับผมแต่ว่าเอาจริงข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ข้อเสียคือบางที การเจาะ iframe เขาอาจจะแบบไม่มีแบบประสิทธิภาพมากพอนะครับผมอาจจะแบบว่าโดนแบบ skill iframe ง่ายๆตายได้นะครับผมอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ได้มีคนเดียวไอ้เหี้ย
อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถแพ้ทางพวกแบบสไปเดอร์แมนได้อดัมได้แล้วก็วูล์ฟเวอรีนได้นะครับผมซึ่งผมถือว่า ถ้าของไม่แน่นพออาจจะแบบว่าอาจต้องแบบทำของให้ฟูๆกว่านี้นิดนึงอะไรมาเนี้ยครับผม เกียร์ใช้ส่วนใหญ่ของ Goblin Queen อ่ะควรจะเป็นเกียร์ที่แบบเอาตัวรอดง่ายนะครับผมเช่น เหลืองหลอม นะครับหรือใครการ์ดแน่นๆเลยก็คือ เกียร์ไม้ทองคำเนาะอันใหม่ล่าสุดเนาะ อันนี้คือตัวละครที่ผมแบบคิดว่า ติด tier list แน่นอนแล้วแต่มีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าติด tier list แบบม้ามืดนะผมก็คือ ราเชลซัมเมอร์ ตัวเนี้ย คือม้ามืดมากครับผมใน OB แล้วผม ด้วยความที่ว่าเขามี buff ที่แบบให้กับ mutant สามารถตีแรงขึ้นใน OB นะครับผม ซึ่ง ราเชลเป็น mutant และมันมี artifact ที่ขี้โกงอย่างหนึ่งคือสามารถตายเกิดได้ แล้วเขามีเป็น Awaken ด้วยนะครับผมซึ่ง มันคล้ายๆเซอร์ซี่เลยนะครับผม คล้ายๆเซอร์ซี่มากนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคเลยนะผมแต่ว่าอาจจะแพงนิดนึงเนาะแต่ว่าถามว่า meta ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่เขาใช้ราเชลกันหมดนะครับผมก็คิดว่าตัวนี้ใส่ในช่อง OB ได้นะเพราะว่าตัวมันโอเคเลยนะครับผม มันคือตายเกิดอะถ้าตายปุ๊บอะก็ระเบิด ulti อีกรอบหนึ่งได้นะผมเพื่อการแบบ ให้ตัวละครในศัตรูตายอะไรมาเนี้ยผม เก่งเหมือนกันนะครับผม ผมลองมาแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะก็ช้านิดนึงขออภัยนะผมก็ ขออภัยสำหรับทุกคนนะช้านิดนึงเนาะ แล้วมีปรับ tier นิดนึงด้วยนะผม จริงๆมีปรับไม่เยอะหรอกก็มีแค่ตัวเดียวคือ Goblin Queen เนาะจากเดิมที่อยู่ควรปั้นก็ผมคิดว่ามันอาจจะแบบว่า ไม่สมฐานะกับเขาแล้วอะก็เลยคิดว่าอาจจะอยู่แค่ lead sup แนะนำก็พอนะครับผม จริงๆอะเนวิล่าผมอาจจะเอาออก <laughs> พูดติดเอาไหม ในส่วนของเนวิล่าผมอาจจะเอาออกเว้ยตอนแรกอะแต่ว่า ดูไปดูมา เอาจริงนะ ลาเชลมัน แพงไปสำหรับผู้เล่นใหม่จริงอะ ถ้าแบบใครที่แบบซื้ออะอาจจะแบบว่ามันต้องแบบเก็บตังค์เยอะนิดนึงอะ ก็เอาเป็นเนวิล่าไปก่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่คะแนนน้อยนะน้อยกว่าเนวิล่าคะแนนน้อยกว่าลาเชลนะครับผมประมาณนี้เนาะ ส่วนตัว PVP ที่เหลือก็ยังปกติเนาะปกตินะครับ จริงๆ tier list รอบนี้ก็ไม่มีอะไรแบบว่า ไม่มีอะไรแบบว่าปรับใหม่เยอะแยะมากมายแล้วเข้า tier list ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวที่เหลือที่ผมไม่ได้พูดมามันคือตัวละคร พูดสักหน่อยแล้วกันเช่นแบบฮาวอกอะไรมาเนี้ยมันก็เก่งแหละแต่ว่ามันมีเคเบิลอยู่แล้วนะครับผมExodus จริงๆอ่ะตัวละครมันไปทาง leader อ่ะแต่ว่ามันได้แค่ tier 2ไงผมคิดว่าน่าจะแบบว่ามันไม่ค่อยโอเวอร์เท่าไหร่บวกกับที่ว่ามันเป็น mutant สายสีม่วงด้วย ผมเลยคิดว่าหางานได้ยากอยู่นะครับผมสำหรับตัวของ Exodus เนาะ Cyclops ที่เขาบอกได้ tier 4 80ยังห่วยเลย 80ยังห่วยเลยคือปัญหา Cyclops อ่ะคือ Cyclops มันมี ยูนิฟอร์มที่เก่านะครับผม ก็เลยคิดว่า มันสามารถเล่นได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับอาจจะเป็น long take เนาะอาจจะน่าเบื่อหน่อยขออภัยด้วยนะผมก็ ดีกว่าไม่มาแล้วกัน <laughs> ดีกว่าไม่มานะผมโอเคเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นปกติแล้วเนาะสำหรับ9.8 เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันเนาะสำหรับ 9.8 นะครับเจอกันนะครับผมทุกคน